สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยครับผมอยู่กับผม Phileox ในคลิปนี้จะเป็นการแนะนำเท้าสงครามของคาตานะและดาบคาตานะที่ผมแนะนำครับซึ่งดาบคาตานะใน Elden Ring นั้นมีทั้งหมด 8 เล่มด้วยกันครับแต่ว่ามันจะมีเพียงแค่ 2 เล่มเท่านั้นที่สามารถปรับแต่งเท้าสงครามได้และ 6 เล่มที่เหลือเป็น skill ติดดาบทั้งหมดครับทำให้ไม่สามารถเปลี่ยนเท้าสงครามได้ในคลิปนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมทั้งหมดเลยนะครับถ้ามีข้อมูลผิดพลาดหรือตกหล่นอย่างไรต้องขออภัยท่านผู้ชมในที่นี้ด้วยนะครับ โดยผมจะพูดถึง 2 ดาบที่สามารถติดเท้าสงครามได้ก่อนนะครับ มาเริ่มที่ดาบเล่มแรกกันเลยนะครับ ดาบอุจิกาตนะ เป็นดาบที่อิงค่า Strength และ Dexterity เป็นหลัก โดยเราจะต้องมีค่า Status ขั้นต่ำของ Strength อยู่ที่ 11 และ Dexterity ที่ 15 ครับ และนอกจากนี้ในส่วนของดาบอุจิกาตนะก็ยังมี status เพิ่มขึ้นมาก็คือสถานะเลือดออกนะครับ หมายความว่าถ้าเราโจมตีศัตรูไปเรื่อยๆเนี่ยครับ status ของการเลือดออกนะครับมันก็จะสะสมไปเรื่อยๆ จนเมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยครับสถานะมันจะทำงานทำให้ศัตรูเนี่ยครับสูญเสีย HP ไปจำนวนหนึ่ง ก็ในส่วนของสถานะเลือดออกเอาไว้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวผมไว้ค่อยพูดทีหลัง ซึ่งผมอาจจะทำคลิปเกี่ยวกับการติดสถานะต่างๆนะครับ โดยดาบเล่มนี้นะครับหาได้ง่ายมากๆเลยครับ เราสามารถไปเอาอุจิคาตานะได้ 2 วิธี วิธีแรกนะครับก็คือการเริ่มต้นด้วยคลาสซามูไร ซึ่งในคลาสนี้นะครับก็จะมีอาวุธประกอบไปด้วยอุจิคาตานะ longbow แล้วก็โล่กลมขนาดเล็ก และแบบที่ 2 ตามในคลิปเลยครับ หากคุณเลือกคลาสซามูไรมา คุณสามารถมีดาบอุจิคาตานะ 2 เล่มโดยไม่ต้องขึ้น NG เลยก็ได้ครับ จึงสามารถทำให้ถือดาบคู่ได้ตอนต้นเกมเลยครับ แนะนำเลยครับคลาสนี้ แล้วมาต่อที่นากาคิบะหรือเขี้ยวยาว โดยอิงค่า Strength และ Dexterity เป็นหลักเหมือนอุจิคาตานะ แต่มี Stat Requirement ที่สูงกว่าอุจิคาตานะ นั่นก็คือ Strength อยู่ที่ 18 และ Dexterity อยู่ที่ 22 และจะเอนเอียงไปที่ Dexterity มากกว่า Strength ครับ นากาคิบะนั้นจะมีความยาวที่มากกว่าอุจิคาตานะทำให้นากาคิบะนั้นได้เปรียบกว่าอุจิคาตานะ และการที่เราจะได้อุจิคาตานะนั้น จะมีด้วยกัน 2 วิธี วิธีแรกนะครับก็คือให้เราไปกำจัด NPC ที่มีชื่อว่ายูล่าเลย วิธีนี้ผมไม่ค่อยแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ เนื่องจากว่า NPC นี้สามารถทำ quest line ได้ต่อครับ ในขณะที่วิธีที่ 2 นั้นจะเป็นการเดิน quest line ของยูล่าจึงขัดกับวิธีแรก ส่วนวิธีที่ 2 นั้นให้เดินตาม quest line ของยูล่าไปครับ ซึ่งผมอาจจะทำคลิปแยกเนื่องจากเป็นคลิปที่ค่อนข้างยาวเลยทีเดียว ก็มาต่อที่เท้าสงครามกันเลยครับ เริ่มด้วยเท้าสงคราม Unsheath หรือฟันพริบตา เป็นสกิลพื้นฐานของคาตานะทั่วไป เป็นสกิลที่ใช้ได้ค่อนข้างง่าย และใช้ได้หลากหลายสถานการณ์ ซึ่งเป็นสกิลที่มีติดตัวกับอุจิกาตนะอยู่แล้ว โดยมีการโจมตีรูปแบบพิเศษอยู่ 2 แบบ คือการฟันในแนวตรงและฟันในแนวราบ ซึ่งการฟันในแนวตรงนั้นจะให้ damage ที่มากกว่าฟันในแนวราบ โดยการฟันในแนวตรงนั้นจะใช้ FP 15 ส่วนในแนวราบจะใช้ FP 10 ซึ่งเป็นสกิลที่ทำ damage ได้สูงมากๆ และยังเป็นสกิลที่สามารถใช้ตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกมเลยก็ว่าได้ครับ มาต่อกันที่ Double Slash หรือตวัด 2 วิถี อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคนอื่นเล่นกันหรือเปล่า แต่ในมุมมองของผมนั้นถือว่าเป็นสกิลที่ดีมากๆเลยครับ เท้าสงคราม Double Slash นั้นเป็นการโจมตีหลายจังหวะ ซึ่งแบ่งเป็น 3 จังหวะ จังหวะแรกจะทำการโจมตี 2 ครั้ง จังหวะที่ 2 นั้นจะเป็นการรัวดาบโดยการโจมตี 3 ครั้ง และจังหวะสุดท้ายเป็นการโจมตี 1 ครั้ง ถือว่าเป็นสกิลสแปมศัตรูได้ดีเลยล่ะครับ โดยใช้ FP ทั้งหมดเพียงแค่ 9 เท่านั้น ซึ่งสามารถใช้แทน Bloodreaver ได้ชั่วคราวครับ หากท่านผู้ชมอยากจะเล่น Bloodreaver ที่มีสกิลคล้ายคลึงกับ Double Slash แต่มีระยะที่ไกลกว่า สำหรับเท้าสงคราม Double Slash ผมแนะนำเลยครับ มาต่อกันที่ Storm Blade หรือคมดาบวายุ จะเป็นการฟันลมจากระยะไกลใส่ศัตรู ซึ่งค่อนข้างที่จะเหมาะกับคาตานะที่มีการโจมตีระยะใกล้ถึงกลาง จึงทำให้เท้าสงครามนี้ สามารถจัดการศัตรูที่อยู่ระยะไกลได้ และในบางจังหวะที่เราไม่อยากเอาตัวเข้าไปเสี่ยง เราก็สามารถที่จะใช้สกิลนี้ได้เช่นกันครับ และยังคงใช้ได้เรื่อยๆตราบใดที่ FP และ Stamina ของเรายังไม่หมด แต่ถ้าหากศัตรูอยู่ไกลมากจนเกินไป ก็อาจจะโจมตีไม่ถึงนั่นเองครับ แต่โดยรวมแล้วนั้นสกิลนี้เป็นสกิลที่ดีเลยล่ะครับ และเท้าสงครามที่ผมจะแนะนำเป็นอย่างสุดท้ายคือ Bloodhound Step หรือสุนัขล่าเนื้อ เป็นสกิลประเภทหลบหลีก เป็นสกิลที่มีความคล่องตัวสูงที่สุดในเกมแล้วก็ว่าได้ครับ โดยจะทำการสไลด์ และตัวเราจะเป็นอมตะชั่วขณะ ซึ่งถ้าเรามี FP จำนวนมาก เราอาจจะใช้แทนการกลิ้งหลบไปเลยก็ได้ครับ แม้ว่าสกิลนี้จะโดน nerf ไปแล้ว แต่ก็ยังเป็นเท้าสงครามที่เป็นที่นิยม และมีประสิทธิภาพที่สูงอยู่ดีครับ หรือท่านผู้ชมก็สามารถที่จะใช้ Quick Step ได้เช่นกันครับ แต่จะมี iframe หรือระยะอมตะที่น้อยกว่า Bloodhound Step และสกิลนี้ยังเหมาะกับอาวุธทุกประเภทเช่นกันครับ ถือเป็นเท้าสงครามที่เป็น top tier เลยก็ว่าได้ครับ ผมจะไม่พูดถึงเท้าสงครามที่มีสถานะต่างๆนะครับ ผมจะพูดถึงเท้าสงครามที่อิงค่า Dex และค่า Strength เป็นหลักครับผม เนื่องจากเท้าสงครามที่ติดสถานะเนี่ยครับ มีข้อมูลที่เยอะมาก ส่วนในเท้าสงครามที่ผมไม่ได้พูดถึง อาจเป็นเท้าสงครามที่ไม่เหมาะสมในการติดตั้ง ใช้ยาก หรือผมไม่รู้อย่างไร สามารถเพิ่มเติมในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วลองมาต่อกันอย่างสุดท้ายครับผม ก็คือในส่วนของเครื่องราง โดยเครื่องรางแรกที่ผมจะพูดถึงคือ Prosthesis Valor Heirloom ที่จะเพิ่มค่า Stat Dexterity ที่ 5 หน่วย โดยที่คาตานะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะอิงที่ค่า Stat ของ Dexterity เป็นหลักนะครับ อย่างถัดมาก็คือ Earth Tree Favor จะเป็นธรรมดาบวก 1 หรือบวก 2 ก็ได้ครับ โดยจะเพิ่ม HP Stamina และ Equip Load อย่างที่ 3 ก็คือ Green Turtle Talisman ที่จะเพิ่มความเร็วฟื้นฟูของ Stamina และอย่างสุดท้ายก็คือ Alexander Shard ที่จะเพิ่มความรุนแรงในการโจมตีของทักษะต่อสู้ แต่วิธีการที่เราจะได้เครื่องรางนี้นั้น ผมบอกเลยว่าต้องใช้เวลาครับ เนื่องจากคุณจะต้องเดิน questline ของ Alexander ให้จบก่อนถึงจะได้มาครับ ผมจึงแนะนำอีกตัวเลือกหนึ่ง นั่นก็คือ Radagon Scar Seal และ Radagon Soulseal โดยที่จะเพิ่มค่า Stat Vigor Endurance Strength และ Dexterity แต่เราจะได้รับความเสียหายที่มากขึ้น แล้วก็อย่าลืมติดเท้าสงครามให้เป็น Keen หรือคมกริบด้วยนะครับทำให้อิงค่า Dexterity เพิ่มขึ้น ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับการแนะนำเท้าสงครามเบื้องต้น ก็จะไม่ได้พูดถึงคาตานะ 6 เล่มที่เหลือนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยครับถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้น อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้คุณผู้ชมทุกคนสนุกกับเกม Elden Ring ครับ